สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังเรื่องของ การ cut แล้วเด้งฮะ ถ้าคุณโทษการ cut แล้วเด้ง แสดงว่าคุณมีปัญหานะฮะ คุณมีปัญหาทางด้านความเข้าใจการเทรดนะ ดังนั้นอย่าโทษครับ ถ้าคุณอยากรอดและได้เงินนะฮะ อย่าโทษการ cut แล้วเด้ง นี่คือคำอธิบายครับ และคำแนะนำแรงๆนะ จากรุ่นพี่นักเทรดปากจัดผมเองฮะ เฮ้ยมีคนหนึ่งเว้ยเข้ามา inbox กับผมเว้ย ก็บอกว่าพี่ ผมมีปัญหาเรื่องอีโก้มากเลยพี่ อ่านอีบุ๊กพี่แล้วอีโก้เนี่ยมันโดนใจมากเลย พี่ช่วยด่าผมหน่อยได้ไหม <laughs> ด่าให้ผมมีสติหน่อยวันนี้นะ แสดงว่ามี FC บางคนนะครับที่ชอบความซาดิสนะฮะ ผมเลย ระบุตัวเองว่าบางทีผมอาจจะเป็นนักเทรดปากจัดก็ได้นะที่เป็นรุ่นพี่ปากจัดก็ได้นะ และล่าสุดนี้ผมไปโพสต์ที่ เพจเซียวบุ๊กนะพูดถึง exit ครับ บอกว่า exit นั้นไม่เคยสมบูรณ์แบบนะฮะ อย่ากลัวคิดผิด จงฝึกให้คล่องครับ ใครก็ตามที่ exit ได้ดี คุณมีโอกาสที่จะ รอดได้เงินนะฮะ ก็เป็นภาพนะเป็นภาพเหมือนกับการเรียนเนาะ ผู้คนส่วนใหญ่มือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยสนใจแนวทางการคัดหุ้นฮะ ระบุจุดซื้อครับ แต่น้อยนักที่จะสนใจการ exit ครับ เพราะว่า entry มันตื่นเต้นฮะ มันตื่นเต้น มันท้าทาย มันดู มีความแบบว่าหวือหวาเนาะหวือหวา แล้วก็มีความหวังมองโลกแง่บวกฮะ แต่ exit นั้นเป็นเกมที่เหมือนกับคุณ ล้างขี้มันนะคุณล้างขี้คุณกำจัดขยะครับ มันเป็น สิ่งที่ ไม่ค่อยมีใครชอบทำครับ แต่ การเทรดนั้น entry นั้นอ่ะ เป็นสิ่งที่ ใครๆทำได้ครับ แต่ exit นั้น น้อยคนที่ทำได้ดีครับ ซึ่งถ้าคุณทำได้ดีนะ คุณมีโอกาสสำเร็จแน่นอนฮะ exit นั้นไม่ใช่เพียงแค่การขายออกนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของอะไรครับ trading management ฮะ เป็นเรื่องของการบริหารการเทรดครับ ซึ่งมันจะ มีที่มาจาก position sizing ครับ มันจึงทำให้ ผมไม่แปลกใจนะ ที่มีคอมเมนต์มาประมาณว่าเนี่ย exit แล้วเนี่ย คัดแล้วเด้งเป็นประจำเลยเนี่ย ผมว่ามีมือใหม่จำนวนมากที่ มองการ exit ในแง่นี้ เหตุผลอะไรครับ เพราะว่า พวกเขานั้น ไม่มีแผนครับ ไม่มีแผนการตัดขาดทุนตั้งแรกครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่มีแผนการตัดขาดทุนนะ exit หรือว่าการ take profit นะ คุณมีโอกาสที่จะ Cut แล้วเด้งฮะ โดยเฉพาะคนที่ ลงทุนแบบ VI ครับ ซื้อแล้วถือเนี่ยนะ จะมีปัญหามากครับกับการ exit ฮะ จะว่าไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นเหมือนธรรมชาติมนุษย์ที่มีเป็น step พัฒนานะครับ stage หนึ่ง เป็นมือใหม่ครับที่ exit ไม่เป็นฮะ พอ exit ไม่เป็นเนี่ยก็ลำบากแล้วครับ ลำบากแล้ว คุณจะมีปัญหาเรื่องของการตัดขาดทุนอันหนึ่ง คุณจะถัวเฉลี่ยขาดทุนครับ แล้วก็คุณก็จะโทษการตัดขาดทุนฮะ ถ้าย้อนไปให้ดีนะครับทำไม exit จึงเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่ครับ เพราะว่ามันใช้สมองนะพูดง่ายๆนะมันใช้สมอง มันใช้ปัญญาครับ มันใช้ปัญญาแล้วก็มันเล่นกับความกลัวคิดผิดฮะ กลัวขายหมูฮะ เล่นกับความโลภ เล่นกับความหวังฮะ ดังนั้นมันจึงยากไง เพราะว่า มันเป็นงานที่ ต้องมืออาชีพครับ ต้องมีประสบการณ์ทำได้ครับ ดังนั้นอย่าแปลกใจครับ ทำไมมือใหม่ทำไม่ได้ เพราะว่าเขายังไม่ คือเขายังไม่ชัดครับ ระบบเทรดนะฮะ โดยเฉพาะ exit strategy ครับ กลยุทธ์การออก ยังไม่ชัดเจนฮะ ไม่มีแผนการออกชัดเจนฮะ ไม่ระบุชัดครับ เพราะว่าเขายังคงเป็นพ่อพวงมาลัยอยู่นะ ยังคง อันนั้นก็ดีนะ อันนี้ก็ดีนะ เอ้ย ฉันอยากทำโน้นทำเนี่ย มีทางเลือกเยอะ เขาเรียกว่าเป็น อะไรนะ Jack of all trade วันนี้นะ คือพยายามเก่งทุกเรื่องครับ พอคุณเหยียบเรือสองแคม คุณก็จะไม่ได้เลยครับ ดังนั้นถ้าคุณยังเทรดแบบฉันจะเทรดก็ได้ ฉันจะถือก็ได้ ฉันจะ swing trade ก็ได้ ฉันจะถือยาวก็ได้เนี่ย ฉันจะ พื้นฐานก็ได้ ฉันจะเทคนิคก็ได้เนี่ย สลับไปสลับมานะ รับรอง แผน exit ไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่าคุณยังไม่ชัดนะ และที่สำคัญครับ มือใหม่จำนวนมากนะ เข้ามาด้วยกลยุทธ์ซื้อแล้วถือครับ เพราะว่าการซื้อแล้วถือนั้นเป็นการ เล่าเรื่องที่มันเย้ายวนใจครับเนี่ยผมชอบคำนี้นะ ไม่รู้คุณเก็ตป่ะนะ คือ การซื้อแล้วถือนั้นอ่ะ มันเป็นกลยุทธ์เรียกว่า propaganda นะ propaganda ที่ อุตสาหกรรมการเทรดนั้นใช้ในการล่อผู้แพ้หน้าใหม่เข้ามาครับ ให้แต่ความหวังดีๆสวยๆงามๆครับ ว่าตลาดหุ้นทำให้เขาร่ำรวยอย่างง้นอย่างงี้โอ้กำไรมหาศาลเลยเนี่ยเปลี่ยน ฐานะเปลี่ยนอะไรมากมายครับ ให้ได้แง่ดีครับ เนี่ยฮะ นี่เป็นการพระประกันด้านะครับล่อให้ผู้แพ้หน้าใหม่เข้ามาตลอดเวลาครับ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นฮะ ไม่มีคนเจ๊งแล้วล่ะ ก็ล่อมาให้เจ๊งไง <laughs> ตลาดหุ้นจึงได้เติบโตไง แต่ถึงกระนั้นฮะมันก็ไม่ได้ หมายความว่าทุกคนนะฮะจะต้องเจ๊งนะฮะจะต้องขาดทุนโอเคละช่วงแรกฮะ มือใหม่อาจจะต้องโดนสักครั้งสองครั้งครับโดนหมัดน็อกโดนฮุกฮะ สอยปลายคางโดนต่อยท้องครับให้สุดฮะ แต่ ถ้าคุณไม่เสียขวัญนะฮะ คุณอยากสู้ต่อ คุณจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเกมนี้มันอันตรายเว้ย มันมีความเสี่ยงเว้ยฉันต้องรัดกุมมากขึ้น ฉันจะไม่บุ่มบามแล้ว คุณจะเริ่มมีกลยุทธ์นะฮะ แต่ถึงกระนั้นฮะ ยังไม่พอครับเพราะว่า คุณยังอยากชนะในแบบที่รุนแรงอยู่ฮะ position size ใหม่แล้วฮะ คุณก็จะเข้าซื้อในแบบจัดหนักเลย ตลาดดีก็บุกหนักครับกำไรดีตลาดแย่อ้าวคืนไปหมดแล้วฮะ กลายเป็นนักเทรด boom and bust นะฮะ ในที่สุด ถ้าคุณไม่หมดใจไม่ถอดหมดไฟไม่ถอดใจนะ แล้วคุณเรียนรู้ที่จะ บริหารความเสี่ยงอย่างเข้มข้น ตั้งใจที่จะ จำกัดการรอดาวได้นะคุณจะกลายเป็น stage 3ครับแบบเนี้ย การเทรดจะมี step มันครับ ดังนั้นน่ะถ้าใครก็ตามบ่นว่า cut แล้วเด้งเป็นปัญหานะคุณอยู่ stage หนึ่งแน่นอนฮะ <laughs> stage หนึ่งแน่นอน คุณเป็นมือใหม่สุดซิงนะฮะเพราะว่าคุณยังไม่เข้าใจว่า exit นั้นมันสำคัญมากแต่ถึงกระนั้นผมบอกว่า มันเป็นสิ่งที่คุณต้องฝึกฮะฝึกให้ชินฮะ โอเคช่วงแรกครับช่วงแรกนี่คุณคิดผิดแน่นอนฮะ แต่ เชื่อไหมฮะว่าการ exit นั้นแม้แต่เซียนเองครับก็ไม่สามารถ ทำให้สมบูรณ์แบบเหมือนการชี้ย้อนหลังได้ครับนะฮะย้ำนะครับการชี้ย้อนหลังนั้นชี้ง่ายก็ถูกครับเพราะว่ามันจบไปแล้วฮะ แต่หน้างานจริงนั้น ตลาด มันไม่เป็นเป้านิ่งครับมันสวิงมันแกว่งต่างๆนะครับดังนั้น การ exit จึงไม่มีทาง perfect ครับ ยอมรับซะมือใหม่ exit ไม่ perfect แต่ คุณสามารถ ทำให้ perfect ได้ด้วยการออก4ท่าครับคืออะไรครับ ก ขาดทุนน้อยอันหนึ่งนะขาดทุนน้อยท่าแรกเลยนะขาดทุนน้อย ท่าที่2เท่าทุน ท่าที่3กำไรน้อยท่าที่4กำไรมาก อย่าปล่อยให้ขาดทุนหนักเด็ดขาดฮะย้ำนะครับ exit ที่สมบูรณ์แบบนั้นคือออก4ท่าครับ 1. ขาดทุนน้อย 2. เท่าทุน 3 กำไรน้อย 4 กำไรมาก แค่นี้คือความสมบูรณ์แบบครับ ต้องฝึกและยอมรับความจริงว่า คุณนั้นไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ ตลาดนั้น มันไม่ง่าย ถ้ายอมรับได้ครับ การ exit คุณจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเลยต้องใช้เวลาเพราะว่าอะไรครับ การตัดสินใจที่ ดีนั้นมาจากประสบการณ์ครับประสบการณ์มาจากอะไรครับการตัดสินใจที่แย่ครับ ฝึกไปครับ ตัดสินใจที่แย่ไปก่อนเดี๋ยว ถ้าคุณเรียนรู้จากมันคุณจะมีประสบการณ์ครับ และถ้ามีประสบการณ์แล้วนั้น คุณจะ เริ่มที่จะ คล่องแคล่วเองครับนะ ดังนั้นมือใหม่นะฮะต้องบอกเนี้ยรุ่นพี่เมื่อกี้ผมก็ไม่ค่อยปากจัดเท่าไหร่นะคลิปเนี้ย <laughs> จงยอมรับนะฮะ ว่าการ exit นั้น เป็นสิ่งที่ยากและ คุณต้องทำให้ได้ครับ อย่าคาดหวังนะว่าตลาดมันจะง่ายนะครับไม่ใช่นะเพราะอะไรครับเนี่ยเกมนี้แข่งขันสูงมากนะครับ วันนี้ก็ตามที่คุณตัดสินใจซื้อหรือขายหุ้น คุณกำลังแข่งขัน กับผู้คนฮะ ที่อุทิศส่วนสำคัญในชีวิตของเขาให้กับเรื่องเดียวกันนี้ฮะ หลายครั้งมืออาชีพพวกนี้จะอยู่ด้านตรงข้ามกับคุณ และโดยเฉลี่ย เขาจะชนะคุณได้ครับ ดังนั้น อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะง่ายครับถ้าคุณคาดหวังปั๊บเนี่ยคุณจะกลายเป็นนะครับพวก snowflake ครับ อย่าพี่ไก่ไม่ฟอเด็กน้อยเอาแต่ใจครับแบบนี้รับรองว่า คุณไม่รอดแน่นอนฮะ คุณมีสองทางเลือกครับ คือ คุณต้องปรับปรุงตัวเองให้เก่งขึ้นครับ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะยอมรับ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ผมแนะนำให้ถอนตัวไปซะ ตั้งแต่เนิ่นๆนะเพราะว่าเกมนี้ มันเล่นคุณแน่ครับ ตลาดเล่นงานคุณแน่ครับ ชัดไหมฮะ ล่าสุด EA ฮะ EA นี่คือ ทำลายนักเทรดมือใหม่จำนวนมากเลยนะฮะ อย่าคาดหวังมันจะง่ายครับ Exit เป็นสิ่งที่ทำยากจริงแต่ว่าถ้าคุณทำได้นะ มันจะป้องกันคุณ จากการ ขาดทุนหนัก ได้แน่นอนฮะ ย้ำนะครับว่า exit นั้นการออกจากการเทรดนั้นมีอยู่4ท่าด้วยกันนะครับ ขาดทุนน้อย เท่าทุน กำไรน้อยกำไรมากครับ4ท่านี้นั้น ฝึกครับต้องฝึกครับต้องฝึก ถ้าคุณไม่ฝึก ไม่อยากฝึก วันๆเอาแต่โทษ การออกจากการเทรด วันๆโทษในการตัดขาดทุนนะครับ ถ้าคุณบ่นงี้นะ แนะนำครับว่า ถอนตัวไปซะ ตลาดมันไม่ง่ายขนาดนั้น ตลาดไม่ได้ใจดีขนาดนั้นนะฮะ คุณต้องเก่งขึ้นครับ คุณต้องฝึกครับ คุณต้องแกร่งขึ้นครับ คุณต้องสละครับ สละความเอาแต่ใจ ออกจาก comfort zone ครับ และพัฒนาดีขึ้นครับ เพราะว่าการเทรดที่ทำเงินนั้น ไม่ใช่แค่ entry ครับ แต่เป็น exit ครับ position sizing แล้วก็ trading management แนะนำมือใหม่ทุกคนนะครับ baby step ก่อนนะ baby step นะสำคัญคือการแบ่งเงินซื้อให้น้อยก่อนแต่แรกครับ อย่าอหังกาครับ อย่าเหิมเกริมว่าอุ๊ยฉัน คิดว่าตลาดง่าย ฉันจะรวยง่ายรวยไวเนี่ย คุณจะโดนนะเพราะอะไรครับเนี่ย เกมนี้แข่งขันสูงมากนะครับ แล้วคุณคืออะไรครับหนึ่งใน average supply of loser นะครับ ดังนั้นเนี่ย ใจเย็นฮะ position size เล็กก่อน ทำ basic ให้แน่นก่อนครับ basic อะไรครับ Cut your loss short ให้ได้ก่อนครับ การที่คุณจะ cut loss short ได้นั้น มาจาก position size ครับสำคัญ position size ตัวเดียวครับทำไมผมยังเขียนลงอีบุ๊กเล่มนี้แล้วมีคนจำนวนมาก แชร์กันมากมายเนี่ยเพราะอะไรครับเนี่ย position size เขาคนที่แชร์เขา get ครับว่าเนี่ยเขาก็โดนมาเหมือนกันครับว่า ถ้าคุณ position size ผิด โดยเฉพาะใหญ่เกินไป ทั้งที่ความรู้คุณน้อยฮะ โดนแน่นอนครับ โดนเละเทะแน่นอนครับนะฮะ เหมือนคุณขับรถสวนเลนฮะ รอแค่เวลาเท่านั้นที่จะโดนฮะ ดังนั้นมือใหม่ครับ ยอมรับซะ อย่าคิดว่าคุณเก่งครับ เพราะว่าถ้าคุณเก่งนะ คุณรวยไปแล้ว แต่ถ้าคุณเจอปัญหาเนี่ยเทรดแล้วขาดทุนซ้ำซาก แสดงว่าคุณไม่เก่งนะ ลดความอหังการลงมาซะ ด้วยอะไรครับ ลด position size เทรดด้วยเงินน้อยๆก่อน เทรดด้วยเงินน้อยๆก่อนครับ ค่อยๆเป็น baby step ไปครับ ฝึก cut loss short ได้ก่อนครับ ไม่นานนะฮะ ถ้าคุณทำต่อเนื่องนะ 6 เดือนเนี่ยเห็นผลแล้วครับ คุณจะเริ่มชินในการ cut loss short ละ จากนั้นอ่ะ การพัฒนาเรื่องของการ let profit run จะง่ายขึ้นละ Cut loss short คือเกมป้องกันครับ ถ้าคุณป้องกันดีแสดงว่า basic คุณได้ละ การบุกไม่ยากครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลไอเดียนะครับ เป็นคำแนะนำและกันจากรุ่นพี่นะครับ ที่อยากส่งถึงรุ่นน้องครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ